สบายดีอ้ายอ่ะสบายดีกล่องเป็นบ่สบายดีเบิ่งเนาะ
สบายดี
เออไปยังมา
ไปให้
ไปไห้อันนี้ไปยัง
มันเครื่อง
โอ้นะไปเฮือนนี่กินข้าวกับยัง
กินข้าวไปไปไต่เครียดได้เครียดกินข้าว
โอ้ไปไต่เขียดเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวอายเอาปงปลายยำให้เด้อ
เออ อืม
เอาป่ะ
เอา
อ่ะนบขอบใจอายเด้อ
ขอบใจ
เออเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
เลย
<laughs>
ขอบใจ
บางลาม
บางลาม
โดย
กลับไปเฮือนนี่กินข้าวกับยัง
กินข้าวกับผักอ่ะ
พักอ่ะเอานี่ให้ไปกินอยู่เฮือนเนาะ
โดย
มีเจ็ดคนอยู่เฮือนเจ็ดคน
มีเจ็ดคน
โอ้ขันมีเจ็ดคนเหรอเอาไปซองทงเด้อ
โดย
อ่ะอ่ะเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
ขอบใจหลาย โดยขอบใจหลาย
ไปเลยไปเลยถ้าบ่ได้อันนี้ไปกินข้าวกับยัง
กินข้าวกับมาผัก
พักได้เอออันนี้กินเด้อ
เออ
อีแม่ดูไปเฮือนกินข้าวกับยัง
แม่ กินเนอผักกินโนได้
กินพักกินเนาะโอเคโอเคเอานักละไปเฮือนไหมนักละอ่า <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องปัจจุบันครูคิวกับทีมงานมาเปิดคลิปอยู่ที่กลางเส้นทางเลยพี่น้องเนาะเป็นบอนที่อ่าเขาเจ้าไปไฮไปนามาแล้วก็จะมาเบรกอยู่นี่เนาะล้างตีนล้างมือนี่นะพี่น้องเนาะกะ <coughs> พอดีมื้อนี้จะเฮ็ดกิจกรรมกิจกรรมหนึงเนาะรวมรวมทางไอ้แม่จันแล้วก็ลูกยกพี่น้องเนาะอ่าลูกชายของไอ้แม่จันฮักกับซิกมาไม้ไม้หมาดๆนี่พี่น้องเนาะเอามาอ่าเฮ็ดกิจกรรมนำพี่น้องคือเออสบายดีไปไห้มาเดี๋ยวแวะเอาตัวนี้ก่อนเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อเออบ่ได้ซื้อเอาไปกินเลยเด้อไปไห้มาเออโอเคโอเคโอเคเอาเอาเอา <laughs> เบิดรถเข้ามาแล้วมา <laughs> เป็นบรรดาชาวหนุ่มบ้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาเจ้าไปไห้มาซึ่งว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางลักเนาะพี่น้องเนาะที่พ่อแม่พี่น้องไปไห้ไปนามานี่นะเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อนว่าไปไห้ไปนามาไปหอดเฮือนนี่พ่อแม่พี่น้องสิกินข้าวกับหยังพี่น้องเนาะซึ่งเฮาก็มีทางเลือกให้อ่าเป็นของตอนของฝากเล็กน้อยเนาะเป็นกำลังจิตกำลังใจนี่พอดีชาวบ้านมาพี่น้อง จะคนปะ โอ้ลายลายลาย
แปดคน
ไปไปกันเนาะ <laughs> เออเออสบายดีสบายดี
สบายดี
ไปใครมาเอานี่ไปกินอยู่เฮือนไปเฮือนไปกินข้าวกับยัง
ตอนของฝาก
บ่มีกินนอก
เนาะอ่ะเบิ้งลายบ่โอ้พอดีได้กินเนาะเอาไปเอานี่ตอนเด้อเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
ขอบใจเด้อ
มีปงปลากับยำยำเดี๋ยวไปเฮือนกินข้าวกับยัง
กินข้าวกับน้อง
ข้าวกับน้องคือกันโอ้เอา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 อันนี้ไปใช้น้องกินเด้อ โอ้ว้าวว้าว เอออีแม่ด้วยไปเฮือนกินข้าวกับยัง
ก็กินนอก
กินน้องคือกัน
นอกตก
อ่าอ่าเหนื่อยกินอยู่เฮือนเด้อ
ขอบใจ
เอออ่าด้วยกินข้าวกับยังไปเฮือน
กินกับนอนะ
กับน้องคือกัน
โอ้ยคือว่ากินแต่น้อไปให้นี่ได้กินน้อย
เออเอากินข้าวกับยังไปเฮือน
ข้าวกับเจียวอะไร
เอาเจ้ากินเจียวบ่ได้กินเนาะเขาเขาน้ำข้าวอ่ะ อ่ะอันนี้ไปกินอยู่เฮือนเด้อ บ่ฮู้ว่าเฮือนมีจักคนเจ้าเนาะ
กินนอคือกัน
กินเนาะคือกันเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
นอต้ม
ต้องกินเนาะ
เออต้มมาแต่ไห้กว่า
โอ้เตรียมมาได้ให้โอ้ยสบายอยู่เนาะ
เอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> ก็ ไทบ้านกำลังทยอยมาแต่ไห้แต่สวนพี่น้องเนาะคือ ตอนเช้าๆชาวบ้านไปไห้นี่มันน่าจะกะเกียมอาหารไปกินอยู่แต่ไห้พี่น้องเนาะแต่ว่ามีบางครอบครัวที่ว่า เวลากลับมาเฮือนหันน่าจะบ่มีคนใดสอกคนใดหาอาหารไว้ทานนี่นะพี่น้องเนาะพวกเขาก็เลยขอเป็นกำลังใจหนึ่งเนาะน้อยๆมียำยำซองทงปองปลาหนึ่งปองให้เพิ่นไปกินอยู่ห้ออยู่เฮือนน้ำหลูน้ำเต้าอ่าสำหรับข่าวข่าวข่าวแรงในมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศมื้อนึงชาวบ้านจะมาแต่พุ่นแหละมาแต่ไปไฮ
สบายดี
เออพี่น้องนี่ก็คือเป็นลูกยกเป็นลูกชายกกของไอ้แม่จันมื้อนี้พามาออกงานนำ <laughs> พามาเฮ็ดกิจกรรมนำเนาะไอ้แม่จันอยู่เบื้องหลังเราบัดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือลูกชายกกชื่อว่าอ่าสินไส้แต่ว่าบวชได้สองพรรษา หากะ ซิกมาตะกี้นี่เนาะลาสิกขามาตะกี้นี่แม่นนะ
โดยแม่
<laughs> ตอนเช้าๆนี่ <coughs> อ่ายังหอนๆอยู่ยังอุ่นๆอยู่เป็นไม้เนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้เป็นลูกยกของครูคิวกับเป็นลูกชายโก้ของไอ้แม่จันซึ่ง อันนี้คือ บรรดาแขกที่ไปงานดองลูกชายในบ้านนะพี่น้อง
โอ้นักห้อง
นักห้องประจำวง
นักห้อง เอ๊ะนักห้องประจำวง
มาขายเครื่อง
มาแล้ว
<laughs> มาขายเครื่อง
โอ้ยกินมาแจกซะดอก
<laughs> เอ้า กลับแล้ว
ก็ไปแท้
ขอพี่แม่แล้ว อ๋อ
เอ๊ะไปแจกเครื่องเด้เขาเจ้าลูกให้โอ้ยเอาเอานี่เอานะเอาเนี่ยไปตอน เอาไปกินอยู่เฮือนมื้อแรงเด้อ
โอ้ยอยากอยากยืนแจกนี่แต่ว่า
<laughs>
เอาเป็นแขกชั่วคราว
มื้อนึงมื้อนึงเขาสิมาให้หลายหลายอยู่มื้อนึงน่ะเขาสิมาแต่ให้
เออ ไปยังมาให้
นี่ขุดอันห้องคุมยางพารา
พี่น้องเนาะ
อ๋อ
เอื้อยนี่
ขุดคุมยางเหรอ
เออ
อ๋อได้จักคมมื้อนี้
มันมันยังน้อยมื้อนี้ได้แปดสิบสี่ได้
อ่าแต่ละมือมาหลายว่าจะเขาก็ได้มาแจก
อ๋อไอ้แปดสิบสี่
มีแต่ว่ามื้อนี้
อืม
มีแต่มื้อนี้
อ๋อแล้วแล้วแล้วติบัดนี้
มื้อนี้พิเศษ
เออแล้วแหละ
แล้วมื้อนี้เนาะ
เออ
โอเค
ก็บ่ฮู้ว่าสิ
ดีใจนำเด้อ
ได้หลายปานใด
เอาเนี่ยไปกินบ่มีหยังนะมีของฝากของตอนหน่อยหนึง
เออเออ
มีประมาณอยู่หก
เออขอบใจขอบใจได้
อ่าอ่าโอเคโอเค
เจ็ดสิบชุดนี่แหละ
ขอบใจได้
โอเค
ก็จะบ่ได้หลายได้คนหนึงประมาณนั้นยำๆซอง ฟองปลาหนึ่งพอพอกินข้าวขาวแรงน้ำขอบน้ำครัวเพราะว่าบางคนมาแต่ให้บางทีบ่มีหยังกินเด้
บางทีก็หลายคนก็อาจจะเอ่อกลับก้นเนาะบ่ทัน
แม่นแม่นแม่น
แม่นละ
มีโชคเข้าข้างว่าซั่นก็แม่นเนาะ
มื้อหน้ามื้อไหนมาไหมบ่เป็นหยังคันมีคนสนับสนุน
เออได้ได้ได้
บางทีนักฮ้องสนับสนุนได้เป็นตา
เดี๋ยวเทื่อหน้าน้องสิมาสนับสนุน
โอเคโอเคเอาโชคดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อน
โอ้นักฮ้องเสียงดีเด้นี่
เอาเอาเอาของตอนของฝากเนาะไปกินมื้อแลงเนาะ
ไปไปให้ไกลป่ะ ไกลอ่ะโอ้ยางมาจากสมงี
บ่มีหยังหลายม ยำยำสองถุง
อ๋อโอเคโอเคเอา
อ่าปองปลาปองหนึงเนาะเอาไปกิน
ไปกินข้าวกินน้ำมันแซ่บเด้อมื้อแลงเด้อ
เอามามา
<laughs> ส่วนหลายแม่นแต่วัยรุ่นเนาะ
บ่มีหยังบ่บ่ได้หยังไปกินติมื้อแลงนี่เมีย บ่มีหยังวะ อ๋อบ่มีหยังเอาหยังไปกินเนาะ อ่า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 โชคดีเด้อ
กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้เนาะถ้าหากบ่มีผู้สนับสนุนนะครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจผู้สนับสนุนหลักก็คือป้าน้อยเนาะป้าน้อยเพิ่นอยู่ทางแคนาดาเพิ่นสนับสนุนมาอ่าให้ครูคิวมาซื้อจำนวนนี้นะพี่น้องเนาะเฮาจะได้ซื้ออยู่นี่พี่น้อง อ่าเฮามาเทใส่กันแล้วเนาะตัวนี้อ่าปองปลาตัวนี้นะพี่น้องเฮาจะได้ซื้อมาอยู่หกแพ็คพี่น้องเนาะซึ่งราคาปัจจุบันอยู่บ้านเฮาก็คือแพ็คละแสนแล้วพี่น้องเนาะหมดไปหกแสนแล้วก็ยำๆนี่พร้อมเนาะยำๆก็สีหาแก๊สสีหาแก๊สแล้วก็ จะมีทางขนมสาหักอ่าพ่อแม่ บางทานบ่มีคนเอาลูกเอาเต่าอยู่หออยู่เฮือนนี่เวลาไป ป้าก็จะได้เอาลูกเอาเต่าไปนำนะถ้าว่าคนใดที่ว่าเจี๊ยลูกเอาลูกหน่อยไปก็จะได้ให้ขนมไปกินพร้อมพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้อ่าคือ ก็ ขอให้ผู้สนับสนุนคือป้าน้อยจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละเนาะซึ่งครูคิวจะเฮ็ดกิจกรรมนี้มาแต่แต่โดนแล้วแหละแต่ว่าบ่มีเวลาพี่น้องมื้อนี้ก็คือเป็นโอกาสดีสั้นๆเนาะก็จะมีพ่อแม่ประชาชนบางคนบางท่าน ที่กลับก่อนแล้วก็ถือว่า อ่าบ่ได้แจกเนาะเพราะว่าเฮามาค่อนข้างที่ว่าหลาซ้ายนิดนึง อ่าบางคนก็จะยังบ่ทันมาฮอดเทื่อเพราะว่าไปเฮ็ดไร่ก็อยู่ไกล อยู่ไกลเติบเนาะตามสอบถามบางคนหั่นย่างมาแต่ไร่กับ สองสาม ชั่วโมงพี่น้องเนาะซึ่งแน่นอนแหละ กลับไปฮอดบ้านก็อาจจะบ่มีอิหยังกินในภาคข้าวแลงนี่นะเนาะครูคิวก็เลยอ่าจัดตัวนี้ให้เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นกำลังจิตกำลังใจในการดำรงชีวิตของบรรดาพ่อแม่พี่น้องเหล่านั้นพี่น้องก็หวังว่า มันสิ เติมเต็มความสุขให้เพิ่นเล็กน้อยนั่นแหละเนาะเพราะว่าบางคนก็ไปมีแต่แจ่วอยู่เฮือนมีแต่ ข้าวกับแจ่วจังซี่พี่น้องก็บ่มีหยังสิกินนี่นะเพราะว่าบ่มีไผสอกบ่มีไผหาไว้ท่า ก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบ่เดี๋ยวก็เพิ่นก็สิมาแต่ไห้อีกคือเก่านี่แหละเฮารอท่าอยู่ทางนี่ บางคนเนาะที่ไปไห้ก็เป็นผู้แซ่ผู้สาวได้ก็น่าจะขี้อายพวกเฮาแหละพี่น้อง น่าจะขี้อายเนาะก็บ่เป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวพวกเฮาก็สิทักทายสบายดีแล้วก็ถามหน่อยนึงแล้วก็สิให้ของตอนของฝากไปให้ลูกให้เต้าเพิ่นจักคนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออไปไห้มาอีแม่ไปไห้มา
ให้โละของกิน
อ๋อ
นี่จุนี่ไปให้
จุนี่ไปไห้จะไปโลกของกินเจ้าได้ยังกินได้มื้อนี้
เนาะให้สักเนาะ
เนาะอ่ะ
อืม
เออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปกินอยู่เฮือนเด้อมีปองปลายำๆเด้อ อ่ะๆ เออ เออสบายดีผู้สาว ไปให้กับเพื่อนไปกินยัง <laughs> เป็นอาย อ่ะไอ้ไหม มาไหม เอาให้คนละทงเอาให้คนละทง
เพื่อนกันไปไป
เอาเอาไปกินอยู่เพื่อนเด้อ
เออ
<laughs> เป็นอายเนาะพี่น้องเป็นอายเออสบายดีแม่ อีแม่ก็ไปหาอ่ะ
อืมไปให้
อีแม่ก็ไปเฮือนอีแม่ไปกินข้าวกับยัง
บ่แม่นกิน
บ่แม่นกินนะเออยำๆปองปลากินอยู่เนาะ
อืม
อ่าโอเคโอเคเอากินข้าวให้มันแซ่บเด้อมื้อแลงเด้อ พี่น้องก็น่าจะ อ่าอายเนาะน่าจะอายเฮานี่แหละเพราะว่าบ่เคยพบหน้าค่าตากันมาก่อนนี่นะเราอยู่ๆเรา แบบ มาอยู่กลางทางแล้วก็เอาเอาของให้หั่นนะบางคนก็น่าจะอายน่าจะบ่กล้าลมนำเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เป็นหยังคือเฮาเข้าใจว่าเขาเจ้ามาแต่ไห้เขาเจ้าเมื่อย <laughs> เออสบายดีอ้าย ไปแต่ไห้ เนี่ยเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวน้องน้องแจกตัวนี้แจกฟรีได้ กินได้เยอะวะให้ยำ ไปไปเฮือนนี่กินข้าวกับยัง
กินได้ กินข้าวกับ แจ่ว
กินเจียวอ่ะเอาอันนี้ไปกินเนาะ
เออ เออ
อ่าโอเคโอเค
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออสบายดีเนี่ยเอาอันนี้ไปกินอยู่เฮือนก่อน อ่ะเอาเอาเอาให้น้องเอาให้น้องน้องน้าจะอายเออเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ <laughs> โอเคโอเค <laughs> เนี่ยๆมาละมาละโอ้เริ่มเริ่มมาหลายแล้ว อืมสบายดีอ้าย อ่ะสบายดีกล่องเป็นบ่ สบายดีเบิ่งเนาะ
สบายดี
เออไปยังมา
ไปให้
ไปไห้อันนี้ไหมยัง
มันเครื่อง
โอ้นะไปเฮือนนี่กินข้าวกับยัง
กินข้าว ไปไปไต่เขียดได้เขียดกินข้าว
โอ้ไปไต่เขียดเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวอายเอาปงปลายำๆให้เด้อ
เออ อืม
เอาป่ะ
เอา
อ่ะนบขอบใจอายเด้อ
ขอบใจ
เออเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
เออ
<laughs> โอ้มาหลายเนาะวันนี้เนาะ สบายดีสบายดีไม่เอาขนมมาให้ผู้หน่อยกินได้ไหม เออมาแต่ให้
เออ
ให้ไกลบ่
ไกลเออ
ไกลอันนี้มันสองพ่อเมียติ
โดยโดย
เออเอาขนมให้ผู้หน่อยกันให้ผู้หน่อยนะเออ ไปเฮือนนี่พากันกินข้าวกับยัง
บ่มีหยังกินเลย
ผมไม่ยังกินอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ เอาในตอนให้เพิ่นเออ เอาให้เอ่ยเอ่ยเอ่ยเพิ่นนะเออ อืมอันนี้ปรุงไว้ก่อนก็ได้ที่คอยสิเอาอันนั้นให้ โอ้ยไป อันนี้คือฟืนเนาะไอ้แม่เนาะฟืนมันน่ะ
เออ
ปรุงก่อนก็ได้นักปรุงก่อนก็ได้
บักรา
กล้าแม่
แม่
<laughs> หายหายไปหายไปหายไป เป็นนักเป็นนักเป็นนักเออหายหายไป เออ เออ
เอ้ยจะมาครบนะเนี่ยให้แม่ให้แม่ให้
อ๋อสบายดี
สบาย
มาแต่ไฮอ่ะ อ่ะอันนี้ไปกินอยู่เพื่อนเด้อ
ขอบใจ
เออสบายดีอ่ะ
สบายดี
มาแต่ไฮ
เออ
ไปเฮือนไปกินยังไปเฮือนนี่
บ่มีหยังกิน
อ่ะอันนี้ไปกิน เออสบายดีเอ้ย อันมีลูกแล้วที่หรือว่ายังเป็นสาว
มีลูกสามคน
มีลูกสามคนแล้วไปเฮือนกินข้าวกับยัง
บ่มีหยังกิน
อ่ะบ่มีหยังเอาอันนี้ไปกินนะ เอาเอากันแม่ <laughs> อ่ะอ่ะ
พี่
เอาไปกินอยู่เฮือนอ่ะเอา
กันมาเตีย
อ่า เอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
เจ้า
ก็จะมีพี่น้องบางคนบางท่านที่ว่าอายพวกเฮาเนาะก็คือเพิ่นเพิ่นน่าจะมีอาหารการกินแล้วแหละพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นก็กลายไปก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นน่าจะอายพวกเฮารอถ้าเบิ่งอีกพี่น้องคือของพวกเฮาก็ไกลๆสิเบิดแล้วพี่น้อง อ่าน่าจะบ่ครบคนอยู่พี่น้อง ท่านใดที่มาลามารุ่นก็เครื่องของน่าจะหมดก่อนเนาะน่าจะหมดก่อน เบิ่งยังยังยังจักอันไหม
เก้า
อ่ะทุกอย่างมี เนี่ยเป็นมาเอาสบายดีไอ้ เอออนุญาตถามมันนึงไปไปไฮมาบ่
โดยมัน
แม่นยังอันนี้แม่นยัง
บางลาน
บางลาม
โดย
กลับไปเฮือนนี่กินข้าวกับยัง
กินข้าวกับผักอ่ะ
พักอ่ะเอานี่ให้ไปกินอยู่เฮือนเนาะ
โดย
มีจักคนอยู่เฮือนจักคน
มีเจ็ดคน
เจ็ดคนอ่ะอัน
โดย
เมียเมียก็มีละ
มีละ
เมียนี่ก็ไปไฮคือกันอ่ะ
แม่อยู่เลี้ยงลูกลูก
เมียเลี้ยงลูกอ่ะโอ้ขันมีเจ็ดคนเหรอเอาไปซองทงเด้อ
โดย
เอาเอาเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
ขอบใจหลาย โดยขอบใจหลาย
ไปเลยไปเลยอันนี้ลูกว่ะ
บ่แม่น
อ๋อหลานโอเคโอเคส่วนหลายอายบ่เขา
เพิ่นอายบ่เฮา
ก็จะมีแต่อันผู้เฒ่าที่บ่อายเนาะพี่น้องเนาะจะมีแต่ผู้เฒ่าที่ยังบ่ทันอายนะ <laughs> อ๋อสบายดี เอานี่ไปกินอยู่เฮือนเนาะ อ่ะ น้องอาย เบิ่งมาครบคนได้บ่เอา บ้ามา เอาเอา
ใจ
อ่ะเอาเอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ อีแม่บ่เอาอ่ะ อีแม่บ่เอาอ่ะ เอา เอา เอาไปกินอยู่เฮือนเด้อ
ได้เลยนะ
โอเคโอเคโอเคเอาไปเฮือนไปกินข้าวกับยังนี่อีแม่นี่ถ้าบ่ได้อันนี้ไปกินข้าวกับยัง
กินข้าวกับมา ผัก
พักได้เอออันนี้กินเด้อ
เออ
อีแม่ดูไปเฮือนกินข้าวกับยัง
แม่ กินเด้อผักกินโนได้
กินผักกินเนาะโอเคโอเคเอานักละไปเฮือนไหมนักละ อ่า <laughs> ยามเดียวนะพี่น้องเนาะยามเดียวเพราะว่าเขาเจ้าเดินทางมาแต่ไทยจะมาเป็นกลุ่มพี่น้องจะมาสี่ห้าคนบ่หกเจ็ดคนเป็นเก้าสิบคนพี่น้องเนาะกะปัจจุบันคือเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่าน่าจะยังมาบ่ทันครบพี่น้องเนาะก็คือ อ่าเครื่องของเฮาเบิดแล้วพี่น้องเอาไว้เทื่อหน้ามีโอกาสก็ค่อยมาจัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะพี่น้องเนาะคือเป็นกิจกรรมแบบสดๆแบบเรียวเลยพี่น้องอ่าครูคิวก็บ่เคยจัดมาก่อนแล้วก็ อ่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็บางคนก็บ่เคยคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะเขาเจ้าไปไฮ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไฮ่แล้วก็เดินทางกลับมาฮอดบ้านก็ตอนแรกๆคือจังซี่นะพี่น้องก็หวังว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องอ่ากลับไปก็น่าจะ อ่าได้กินข้าวอิ่มน้ำสำราญน้ำขาวน้ำครัวเนาะพี่น้องเนาะคือพวกเขาก็ดีใจที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอขอบอกขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับผู้สนับสนุนหลักก็คืออ่าเอื้อยน้อยเนาะอยู่ทางแคนาดาขอให้เอื้อยจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจให้กับพวกเราก็เช่นเดียวกันขอให้โมสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันแล้วพบกับพวกเราได้ไหมใน อี พี ต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี